โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเขียนวิดีโอต่อนะครับ เป็นวิดีโอที่ 10 นะครับ คราวนี้เราจะเขียนเรื่องของสปริงนะครับ เพราะนั้น เราจะเขียน part เรายังขาด part สปริงอยู่นะครับ โอเคครับ นะวิธีการเขียนสปริง ก่อนอื่นที่เราจะไปเขียนสปริงเราก็มาดูก่อนนะครับ ว่าสปริงเราอยู่ที่ไหนบ้างโอเคนะครับสปริงเราอยู่ที่ไหนบ้างโอเค นะครับโอเคเรามาดู drawing นะมาดู drawing สปริงเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับสปริงเราอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ มีสกรูเรายึดไว้หมดแล้วนะครับเหลือจะใส่สปริงตรงนี้เข้าไปเราจะมาเขียนสปริงกัน โอเคนะครับ ครูก็ไปวัดนะครับครูก็ไปวัด นะครับครูไปวัดสปริงว่าสปริงเราควรจะสูงเท่าไหร่นะครับ ครูวัดมาให้เราแล้ว นะครับ สปริงเราเห็นไหมครับสูงจากพื้นตรงนี้ขึ้นมาสัมผัสบริเวณนี้เท่ากับ14 มิลความสูงของสปริงนะครับ คราวนี้เรามาดูต่อเมื่อเราได้ความสูงของสปริงแล้วเราก็จะมาดูว่า ในแบบสปริงเขาบอกว่า วงโต 10 มิลนะครับลวดหนา 1 มิลนะครับลวดหนา 1 มิลโอเคเราก็จะเริ่มเขียนสปริงนะ ไปที่ new part โอเค นะครับเราก็ไปที่ top ก็แล้วกันนะครับเขียนสปริงให้อยู่ในแนวตั้ง top sketch การเขียนสปริงเราต้องเขียนวงกลมก่อน นะครับเขียนวงกลมก่อน1วงให้วงกลมวงนี้โต นะครับเท่ากับ10นะสปริงเราโต10 มิลนะครับ โอเคนะครับเมื่อได้สปริงโต10 มิลแล้ว เราก็ออกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปที่คำสั่ง โอเคนะ feature นะครับไปที่โหมดของ feature ไปที่ curve ไปที่ spiral เห็นไหมครับเปิดมานะครับไปที่ feature ไปที่ curve ตรงนี้เปิดสามเหลี่ยมไปที่ spiral and spring โอเคหลังจากนั้นก็มาเลือกคลิก วงกลมเราก็จะได้สปริงแล้วนะเห็นไหมครับสปริงเราก็ได้สปริงแล้วหมุน ทวนเข็มตามเข็มนะครับคือตรงนี้ ทวนเข็มตามเข็มนะครับระยะ pitch 9จำนวนรอบเราจะเอาสปริงแบบไหนเรามาดู pitch and revolution นะกำหนดระยะ pitch และกำหนด revolution แต่เรา รู้ความสูงและจำนวนรอบหรือจะรู้ความสูงและระยะ pitch ครูเอาความสูงและระยะ pitch นะครับ ความสูงเท่าไหร่ครับเมื่อกี้เรารู้อยู่แล้วว่า14นะครับเรา enter ไปเลยครับความสูง14ระยะ pitch 9เยอะไปไหม ครูเอาระยะ pitch สัก5โอเคเราก็จะได้รอบประมาณนี้ เราก็จะได้รอบประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้เราแก้ระยะ pitch เป็นระยะ pitch 10จะเยอะไประยะ pitch 2โอเคสปริงเราก็จะประมาณนี้ นะครับระยะ pitch 2นะครับแล้วสปริงเราก็จะประมาณนี้ เพราะนั้นเราก็ประมาณนี้คือหมายถูกออกไปครับ เราก็จะได้ขดลวดที่เป็นสปริงเดี๋ยวเราจะวัดตรงนี้นะครับเราจะวัดตรงนี้ เขียนหน้าตัดนะครับหน้าตัด เป็นวงกลมโต1มิลแล้วให้มันหมุนรอบนะครับโอเค หลักการต่อไปเราต้องไปสร้างระนาบนะครับสร้าง plane ก็คืออยู่ที่ feature นี่แหละไปสร้าง reference geometry plane นะครับ reference geometry plane นะครับโอเคครับ plane ให้เลือกนะครับเลือก โอเคนะครับเลือก plane เลือกเส้น นะครับแล้วก็เลือกที่ปลาย โอเคนะครับเลือกเส้นลวดแล้วก็เลือกที่ point ที่ปลายของลวดนะครับเราก็จะได้ plane ขึ้นมา1 plane นะครับ plane ที่เราจะ normal นะครับ normal ก็ลวดตรงปลายลวดโอเคนะครับเสร็จแล้วก็หมายออกไปเราได้ plane จะมาทำการสเก็ตหน้าตัดแล้วนะครับ เราก็ไปชี้ที่ plane เมาส์ขวา โทษทีคลิกหนึ่งทีสเก็ตนะครับ คลิก plane หนึ่งทีแล้วก็ sketch normal to โอเคนะครับเราก็เขียนวงกลม ก็คือลวดเนี่ยมันจะเป็นงานวงกลม เมาส์ขวาให้ขนาด วงกลมของครูจะโตเท่ากับ1มิลนะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ สร้างความสัมพันธ์นะครับสร้างความสัมพันธ์ให้กับลวดโอเคนะครับสร้างความสัมพันธ์ก็คือ นะกด Ctrl ค้างเลือกที่ point กับเลือกที่เส้นนะครับเลือกที่ point เลือกที่ point กด Ctrl ค้างไปเลือกที่เส้น โทษทีเลือกที่ปลายนะครับ ครูใหม่นะเอาใหม่นะโอเค ครูเลือกที่ point กด Ctrl ค้างเลือกที่เส้น นะแล้วบอกให้มัน pierce กันนะครับ โอเคมันจะวิ่งเข้าไปเกาะที่ปลายเส้นเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับสมบูรณ์แล้วเราก็ออก นะครับหลังจากนั้นเราต้องใช้คำสั่งอะไรครับ sweep boss base นะ sweep คำสั่ง sweep ก็คือคำสั่งเขียนหน้าตัดและให้วิ่งไปตามทางวิ่งเห็นไหมครับตรงนี้เป็นสีฟ้า เอาเมาส์ไปคลิกที่หน้าตัด ก็คือลวด นะตรงนี้เป็นสีฟ้า คลิกทางวิ่งก็คือทางวิ่งก็คือลวดตรงนี้ นะครับเราก็จะได้สปริง หมายถูกออก โอเคได้แล้วนะครับได้สปริงแล้ว คราวนี้อันนี้เราไม่ใช้เราก็ไปที่เมาส์ขวาแล้วก็ไปที่ดวงตามันก็จะปิด เดี๋ยวเราจะตัดให้สปริงตรงนี้จะไปได้มันจะได้ไม่กระโดดไปกระโดดมาตัดให้แบนนะครับเจียให้แบน วิธีการง่ายนิดเดียวเลยนะครับไปที่ top Sketch Normal to เขียนง่ายนิดเดียวนะครับ เขียนสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ เอาให้ใหญ่ๆเขาว่าไม่ต้องกำหนดขนาดนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสี่เหลี่ยม extrude cut ลงมาข้างล่าง โอเคนะครับ ครูก็ไปที่ extrude cut ลงข้างล่าง โอเค เรียบร้อยครับ เราก็ตัดแล้วเห็นไหมครับ ตัดสปริงให้แบนแล้ว วิธีการตัดสปริงให้แบนก็คือเอาสปริงไปเจียนั่นแหละครับ นะครับ มันจะได้นั่งกับพื้นได้นะครับ ไม่งั้นมันนั่งไม่ได้ โอเค ต่อมาครับ เราก็มาสร้าง plane ต่อ reference ตัดด้านบนนะครับ geometry plane แล้วก็ไปเลือก plane top plane top นะครับ plane top plane top และให้มันสูงขึ้นไปเท่าไหร่ครับ 14 นะครับ สูงขึ้นไป 14 โอเค นะครับ เพราะว่าสปริงเราสูง 14 โอเคนะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ คลิกที่ plane sketch normal to เขียนสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลาง ออกไปใหญ่ ๆ ให้ครอบ นะครับ แล้วก็ทำการ extrude cut ขึ้นข้างบนนะครับ โอเค โอเค สปริงเราก็จะถูกตัดนะครับ เมาส์ขวา hide โอเคนะครับ เมื่อเราเสร็จแล้วนะครับ เราจะมีขดลวดเป็นสีฟ้าๆอยู่ เราก็ทำไมครับ เมาส์ขวา hide โอเค นะต่อมาเราก็ไปสร้างแกนนะครับ ให้ต้องมีแกนตรงกลาง วิธีการสร้างแกน ทำยังไงครับ ก็ไปที่ Feature Reference Geometry ไปที่ Axis นะครับ Axis Axis แล้วก็ นะครับเลือก plane สองด้านที่มันทำมุมตั้งฉากกัน โอเค เห็นไหมครับ เลือก plane สองด้านที่มีทำมุมตั้งฉากกัน มันก็จะเกิดเป็นแกนขึ้นมาคือหมายถูกออก โอเค เราก็จะได้แกนแล้วทำไมเราต้องสร้างแกน เพราะว่าเราจะเอาแกนอันเนี้ยนะไปสร้างความสัมพันธ์นะครับให้อยู่ตรงกลางของ สกรูนะครับอ้าว save นะครับ File save นะครับ save ใช้ชื่อว่า spring S P R I N G นะ spring save ครับ โอเคนะครับ save ก็เป็นอันว่า ขั้นตอนการเขียนสปริงของเราเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะสปริงไป assembly เรายังไม่ได้เขียนไอหัวกลมๆมือจับอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเขียนกัน แล้วก็ save แล้วค่อยไป assembly ทีเดียวให้จบนะครับ โอเคนะครับ